รถ Adventure Touring ที่ได้รับการจัดอันดับจากสื่อชั้นนำประเทศอังกฤษ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็น The Best ในทุกๆด้านนะครับ นั่นก็คือ All New Honda CRF หนึ่งพัน L Africa Twin ใหม่ สวัสดีครับ วันนี้ผมเก่งกฤตวัฒน์จันทร์วิเชียรก็จะพามารู้จักกับรถที่ว่านั่นนะครับ และข้างๆผมนี่ก็คือ Honda CRF หนึ่งพัน L Africa Twin โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโฉม DCT เป็นตัวท็อปสุดที่มีขายในประเทศไทย Honda Africa Twin นะครับก็มีประวัติมายาวนานอย่างที่เราได้รู้จักกันนะครับ มี ต้นกำเนิดมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งเก้าแปดแปด หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ โดยที่ Honda ได้สร้างรถเพื่อจะนำไปลงแข่งขันในรายการดาก้านะครับ แล้วก็เจ้า Africa Twin ก็เป็นรถที่สร้างชื่อ โดยการคว้าแชมป์ดาก้า สี่ ปีติดต่อกันนะครับ จากนั้นก็ได้ทำรถในเวอร์ชั่นขายออกมา แล้วก็ดังเปรี้ยงป้างเป็นที่นิยมไปทั่วโลกนะครับ แล้วเจ้า Africa Twin ที่ออกมาในโฉมแรกนั้นก็จะมีขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี จนไล่มาถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วยุติการผลิตไปในปี สองพันสี่ จนกระทั่งถึงปี สองพันสิบหก นะครับ Honda ก็ได้รื้อโครงการ Honda Africa Twin ใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ทีนี้ก็มากับเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบ Parallel Twin คือเครื่องยนต์แบบสูบเรียงนะครับ โดยดั้งเดิมนั้นเป็นสูบ V จากนั้นมานะครับ Honda ก็ได้พัฒนามาตลอดต่อยอดมาโดยตลอดที่เรารู้จักกันมีทั้งรถ แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับ และในวันนี้นะครับก็ ออกโฉมใหม่ล่าสุดมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ Honda CRF หนึ่งพัน L Africa Twin นะครับ ขยับเครื่องยนต์ ขยับดีไซน์ ปรับปรุงใหม่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ อย่างที่บอกไปเป็นเครื่องยนต์ใหม่ทั้งลูกเลยนะครับ เครื่องยนต์ขยับเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี นะครับ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัววาล์วตัว cam เนี่ยก็จะมีระบบ Unicam นะครับ ซึ่งเป็นระบบเดียวกับรถมอเตอร์ครอสหรือรถ Enduro ชั้นนำของ Honda นะครับ ยกตัวอย่างเช่น CRF สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ เป็นรถที่คว้าแชมป์ดาก้าล่าสุดของ Honda นะครับ นั่นก็มีระบบ Unicam ตัวนี้เข้ามาช่วยเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาทั้งแรงม้าและแรงบิดจากตัวเดิมนะครับ ระบบไอเสียนะครับที่พิเศษเลยก็คือท่อไอเสียที่ปลายท่อไอเสียนะครับ จะมีระบบวาล์วพิเศษนะครับ ซึ่งจะปิดเปิดตามรอบสูงและต่ำของเครื่องยนต์นะครับ คือถ้ารอบต่ำเนี่ยวาล์วของปลายท่อไอเสียจะปิดในส่วนของรูออกรูใหญ่ออกนะครับ ซึ่งให้ไอเสียระบายในรูเล็กทำให้กำลังอัด แรงบิดนั้นมีตอบสนองในทุกๆรอบนะครับ ในรอบสูงนั้นวาล์วตัวนี้จะทำหน้าที่จะเปิดออกหมดเลย ให้ไอเสียได้ระบายออกทั้งสองรูทางตามตามท่อไอเสียนะครับทำให้ปลายนั้นก็ไม่ตกนะครับ มีกำลังแรงทุกรอบทุกตอนที่เราอยากจะเร่งนะครับ ระบบ โอ ทู Sensor ก็ได้รับการพัฒนาใหม่นะครับสำหรับ Africa Twin ใหม่นี้ก็จะไม่ได้เรียกระบบ โอ ทู Sensor แล้ว อัปเกรดขึ้นไปเป็นระบบ Air Fuel Sensor นะครับ ซึ่งระบบเดิม โอ ทู Sensor นั้นจะอ่านค่าไอเสียเป็นจุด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 นะครับ ซึ่งจะอ่านหยุดอ่านหยุดอ่านหยุดเป็นความถี่ของเขา ส่วนระบบ Air Fuel Control นั้นจะอ่านค่าเป็นในรูปของเส้นตรงนะครับ นั่นก็คืออ่านค่าของไอเสียออกมาตลอดเวลานะครับทำให้รถสามารถนำไอเสียที่เกินนั้นเข้ามาใช้งานได้ตลอดเวลา แล้วก็ทำให้การเผาไหม้นั้นสะอาดยิ่งขึ้นนะครับ สะอาดกว่า โอ ทู Sensor เดิมที่เคยมี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็ให้มาอย่างเต็มคันเลยนะครับ พลิกโฉม Africa Twin ที่เคยรู้จักมานะครับ ซึ่งระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นั้นก็ทำงานโดยมีแกนกลางหลักก็คือ ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกนนะครับ จะอ่านค่ามุมเอียงของรถต่างๆนะครับ แล้วก็ส่งผลไปยังกล่องควบคุมของระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพื่อให้ตอบสนองตามความต้องการหรือความเหมาะสมในการขับขี่นั้นๆ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการช่วยขับขี่ต่างๆ นั้นก็จะมีทั้งระบบ เอช เอส ที ซี นะครับ Honda Selected Torque Control ระบบ เอ บี เอส Cornering นะครับ ก็คือการใช้เบรก เอ บี เอส ในขณะเข้าโค้งได้นะครับ ระบบ Rear Lift Control ก็คือกันล้อหลังยกในขณะเบรกหน้าแรงๆนะครับ ระบบจะไปตัดกำลังของคาลิปเปอร์หน้าเพื่อให้ล้อหลังไม่ยกลอยขึ้นมานะครับ ระบบ Wheelie Control นะครับ ตัวนี้จะเลือกระดับการทำงานได้ถึง สาม ระดับนะครับ ระบบ Cornering Light Control นะครับ อันนี้เป็นระบบใหม่ล่าสุดของรถในยุคนี้เลยทีเดียวนั่นก็คือไฟด้านหน้านะครับ จะติดเมื่อเราเลี้ยวโค้ง แล้วก็จะติดมีทั้งหมด สาม ดวงจะติดไล่กันไปตามองศาเอียงรถนะครับ ก็คือถ้าเอียงน้อยเนี่ยไฟก็จะติดดวงเดียว เอียงเพิ่มมากอีกหน่อยก็จะติด สอง ดวง แล้วเอียงเยอะสุดก็จะติด สาม ดวงเต็มที่นะครับ จะ ไฟจะฉายให้เราเห็นถึงปลายโค้งนะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้ามีไฟ ระบบไฟส่องสว่างธรรมดาเนี่ยจะฉายเป็นเส้นเส้นตรงนะครับ เมื่อเราเข้าโค้งไปเนี่ยจะมีจุดอับของโค้งที่เราจะมองไม่เห็นในความมืดนะครับ ที่สำคัญนะครับ ระบบที่ผมพูดไปอย่างระบบ เอช เอส ที ซี ระบบ Honda Selected Torque Control หรือ Traction Control แล้วก็รวมถึงระบบ เอ บี เอส นะครับ สามารถปิดระบบได้เมื่อเราต้องการเข้าไปลุยในทางออฟโรดหรือใช้รถใน ในทางฝุ่นนะครับ Honda All New Africa Twin ใหม่เนี่ยนะครับก็จะเออให้โหมดการขับขี่มาถึง หก โหมดด้วยกันนั่นก็คือ Tour Gravel Urban Off Road แล้วก็ User หนึ่ง User สอง ซึ่ง สี่ โหมดแรกที่ผมได้พูดไปเนี่ยนะครับจะทำงานสัมพันธ์กับระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่ผมได้พูดไปแล้วในเบื้องต้นนะครับเป็นแพ็กเกจถ้าเกิดใครอยากจะตั้งค่าให้เหมาะสมกับตัวเองก็สามารถเข้าไปได้ที่ User หนึ่ง หรือ User สอง ตั้งค่าได้อย่างอิสระนะครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่พูดไปทั้งหมดนั้นยังไม่หมดนะครับผมยังมีที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้ามาใน Africa Twin ใหม่นั่นก็คือระบบโช้คอัพไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นโช้คโช้ค Showa อี อี อาร์ เอ นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่ Honda ใส่เข้ามาใน Africa Twin เป็นโช้คไฟฟ้าที่ปรับได้แบบเรียลไทม์เมื่อเราขับขี่นะครับโช้คตัวนี้จะอ่านค่าการขี่ของเราอ่านค่าคันเร่งอ่านค่าการเบรกนะครับแล้วก็เซตตัวโช้คให้เหมาะสมกับที่เราขับขี่นั้นๆในแบบเรียลไทม์เลยทีเดียวรวมถึงโช้คอัพไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถปรับตั้งได้เองนะครับจากหน้าจอทัชสกรีนที่มีอยู่นี่เลยครับก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะขี่คนเดียวขี่คนเดียวซ้อนสองหรือขี่คนเดียวซ้อนสองและมีสัมภาระทุกๆอย่างสามารถปรับได้ครับหรือยังไม่สะใจเราสามารถปรับใน user หนึ่งได้ว่าเราจะเลือก preload rebound เท่าไหร่เราสามารถปรับได้อย่างละเอียดและอิสระมากๆพูดถึงหน้าจอแล้วนะครับตัวนี้ให้หน้าจอเรือนไมล์มาใหม่นะครับเป็น ที เอฟ ที สีนะครับขนาด หกจุดห้า นิ้วเป็นทัชสกรีนด้วยนะครับซึ่งสามารถใช้มือหรือนิ้วของเราจิ้มหน้าจอได้เลยหรือไม่งั้นเราก็สามารถใช้การ control หรือเลือกโหมดต่างๆที่สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายได้อย่างง่ายดายนะครับในขณะขับขี่ด้วยไม่จำเป็นต้องจอดรถในหลายๆอย่างทั้งการเลือกโหมดการปรับตั้งโช้คอัพไฟฟ้าที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับการ เลือก power ของกำลังเครื่องยนต์ที่จะตอบสนองนะเดี๋ยวนั้นการปิด เอ บี เอส การปิด Honda Selected Control หรือ Traction Control ก็สามารถทำได้ในการทัชสกรีนที่หน้าจอจบในที่เดียวในตัว Adventure Sport เนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ DCT หก Speed นะครับตัวเกียร์เนี่ยก็น่าจะได้รับการพัฒนาใหม่ขึ้นมาอีกนะครับมีความฉับไวมากขึ้นมีความเร็วในการ ใส่เกียร์หรือถอนเกียร์มากขึ้นกว่าเดิมนะครับคือง่ายๆเลยก็คือตรงกับใจหรือตรงกับสภาวะตรงนั้นนะที่เราที่ใช้รถณขณะนั้นเลยทีเดียวซึ่งแม่นยำกว่าตัวเดิมมากๆรวมถึง การอ่านค่าของ ไอ เอ็ม ยู ที่ฉลาดขึ้นนะครับในทางโค้งเนี่ยตัวเกียร์ DCT สามารถ หน่วงกำลังหรือว่าใส่กำลังได้อย่างเนียนขึ้นมากกว่าเดิมทำให้รถขณะอยู่ในโค้งไม่เสียจังหวะนะครับ ถูกใจนักเดินทางเลยก็คือล้อซี่ลวดใหม่ที่เห็นนี่นะครับล้อและยางเป็นแบบ tubeless นะครับซึ่งก็ไม่ใช้ยางในต่อไปแล้ว ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ใส่เข้ามาใน Africa Twin เช่นเดียวกันนะครับทำให้เวลาเราไปเจอ อุปสรรคหรือไปเจอ อะไรที่มันตำยางนะครับจะทำให้ล้อยางเราไม่รั่วในขณะนั้นสามารถขี่ต่อไปได้อย่างอุ่นใจนะครับเมื่อเราเข้าป่าไปไกลๆ ระบบเบรกที่ให้มาเป็นดิสเบรกคู่นะครับแล้วก็เป็นคาลิเปอร์ของ Nissin สี่สูบต่อข้างนะครับตัวหลังด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเดี่ยวแล้วก็เป็นคาลิเปอร์ของ Nissin เช่นเดียวกันนะครับมีระบบ เอ บี เอส เป็นมาตรฐานอย่างที่ผมบอกไปแล้วซึ่งตัว เอ บี เอส ก็ปิดระบบการทำงานได้ ความสูงของรถนะครับความสูงของเบาะของ Africa Twin ตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานนะครับเท่ากันทั้งตัว DCT และตัวเกียร์ manual ธรรมดานะครับคืออยู่ที่ แปดร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็สามารถปรับต่ำลงมาได้อีก ยี่สิบมิลลิเมตรก็คือจะเหลือที่ แปดร้อยสิบมิลลิเมตรดังนั้นคนที่มีรูปร่างไม่ใหญ่หรือมีช่วงขาที่ไม่ยาวสามารถวางเท้าได้เต็มพื้นแล้วก็ได้ความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ เมื่อเราเอาไปลุยเข้าป่าหรือในทางออฟโรดเนี่ยเมื่อเราต้องใช้ขาพายหรือว่าเพื่อจะผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยคนที่มีรูปร่างเล็กสามารถเอารถใหญ่ๆเนี่ยผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นใจมากขึ้นและก็ปลอดภัยมากขึ้นครับชิวบังลมหน้าของรุ่นตัว Adventure Sport ก็สามารถปรับระดับได้นะครับปรับได้ถึงห้าระดับปรับด้วย manual นะครับโดยการใช้มือปรับ หน้าจอ ที เอฟ ที ตัวนี้จะมีระบบ Apple CarPlay ให้มาด้วยนะครับก็จะสามารถเชื่อมต่อกับ iPhone แล้วก็ใช้แอปพลิเคชัน Apple CarPlay ได้นะครับโดยการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี นะครับเราก็จะสั่งการ เลือกฟังเพลงวางสายรับสายได้นะครับ มีระบบ Cruise Control นะครับในการเดินทางไกลเราก็จะสบายมากขึ้นสามารถปรับตั้งได้ว่าเราจะเลือกใช้ในความเร็วที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ปลอดภัยเมื่อเราต้องการ cancel ระบบก็คือเพียงแค่บิดคันเร่งขึ้นไปหรือไม่งั้นก็แตะเบรกนะครับในระบบ MT นั้นก็กำคลัตช์หรือบีบเบรกระบบ Cruise Control ก็จะตัดการทำงานแล้วเราก็สามารถควบคุมรถได้ดั่งใจคิดเช่นเดิมครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงมีความจุ ยี่สิบสี่จุดแปด ลิตรนะครับหรือเกือบเกือบยี่สิบห้า ลิตรนั่นเองซึ่ง Honda เคลมว่าสามารถเดินทางไกลได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตรโดยที่ไม่ต้องหยุดพักนะครับอันนี้พูดถึงในตัว Adventure Sport นะครับที่มีถังน้ำมันขนาดใหญ่ การทดสอบวันนี้นะครับผมก็ขี่เจ้า Adventure Sport DCT ตัวนี้มาในทางเรียบหรือทางดำนะครับก็ระยะทางใช้ได้อยู่จากกรุงเทพมาที่จังหวัดชลบุรีครั้งนี้นะครับเราก็ได้เห็นตัวผมเองก็ได้เห็นสมรรถนะ ต่างๆของ Africa Twin ใหม่เนี่ยนะครับเปลี่ยนไปจากโฉมเดิม แอล หนึ่ง แอล สอง อย่างมากเลยทีเดียวนะครับหนึ่งเลยคือนอกจากดีไซน์ที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยความกระชับของตัวรถ ความมั่นใจที่เราจะขับขี่มันเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ ความเร็วอัตราเร่งต่างๆ เกียร์ DCT ต่างๆทำงานได้อย่างมีระบบและมีความอัจฉริยะมากขึ้นนะครับ รวมถึงช่วงล่างที่ปรับเซตว่าเราจะขี่คนเดียวหรือมีคนซ้อนหรือมีสัมภาระเนี่ย เห็นได้ชัดเลยเมื่อเรากดที่หน้าจอนะครับ ตัวโช้คอัพหลังเนี่ยจะยกขึ้นหรือยุบตัวลงให้เราได้รู้ได้เลยว่าขณะนี้โช้คอัพไฟฟ้าได้ทำงานอยู่นะครับ รวมถึงระบบเบรก Cornering เอ บี เอส นะครับที่ผมมีโอกาสก็คือตั้งใจลองในโค้งนะครับ บางครั้งที่เราได้กดเบรกไป ระบบก็จะทำงานนะครับทำให้เราไม่รู้สึกรอยต่อตรงนั้นเลยทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อเราต้องเจอกับอุปสรรคในโค้งแล้วเราต้องเบรกเพื่อเปลี่ยนทิศทางรถนะครับ ก็สามารถทำได้อย่างดีนะครับ ความ อ่า comfortable หรือความสบายในการขับขี่ก็มีมากมายนะครับ รวมถึงชิลบังลมหน้าเนี่ยสามารถตัดลมกระแสลมได้ดี ความแคบของตัวรถทำให้เราสามารถนั่งแล้วไม่เมื่อยนะครับ มีความกระชับของตัวรถและถังน้ำมันอย่างดีนะครับ โดยรวมนะครับก็คือเป็นรถที่เดินทางไกลได้สบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกปลอดภัย มีระบบ Safety System มารองรับเราได้หลาย ๆ อย่างนะครับ มีหน้าจอที่ทำให้เราเพลิดเพลินกับการขับขี่ได้มากขึ้น และที่พิเศษนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเพียงแต่ตัว DCT ตัวนี้นะครับ ไม่ได้แบบมาแต่ตัวในแบบ on road อย่างเดียว เดี๋ยวเราไปเจอในทางออฟโรดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีรถ Africa Twin ใหม่ในตัว manual เกียร์ manual และตัวที่เป็นลุยออฟโรดจริง ๆ พร้อมกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านออฟโรดนะครับ ไปเจอกันเลยดีกว่า ครับหลังจากที่ผมได้ขี่เจ้า Africa Twin ตัวใหม่นะครับทางทางดำไปแล้วหรือการเดินทางไกลในทางเรียบแล้ววันนี้ผมก็ได้อาจารย์นักขี่รับเชิญพิเศษของทางเรานะครับ ก็จะเป็นทางพี่เล่ไบเลนนะครับ วันนี้ก็รบกวนให้พี่เขามาขี่ในสไตล์ออฟโรดใช้สมรรถนะของเจ้า Honda Africa Twin ตัวใหม่นะครับ ทีนี้เราก็มาฟัง จากปากคำของพี่เล่โดยตรงเลยดีกว่าว่า เจ้า Africa Twin ตัวใหม่เนี้ยมีความโดดเด่นหรือมีข้อสังเกตอะไรในการใช้ในทางออฟโรดนะครับผม
ในตัว All New Honda Africa Twin นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล MT นะครับ ก็ เรา ส่วนตัวผมเองเนี่ยเคยขี่มาแล้ว นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ ที่พี่เก่ง ก็เชิญมาให้เป็นเป็นผู้ร่วมทดสอบนะครับ ก็จะพอมีประสบการณ์บ้างนะครับ เกี่ยวกับตัวรถแล้วก็ฟีลลิ่งในการขับขี่นะครับ โดยรูปรูปโฉมทั้งหมดเนี่ย แทบจะเป็น all new คือต่างจาก แอล หนึ่ง นะครับถ้าเราถ้าเราเปรียบกับ แอล หนึ่ง นะครับ ในในส่วนของตัว MT เนี่ยเราเรียกว่า MT แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีแค่ MT อย่างเดียวไม่มี DCT นะครับ หลายอย่างมิติการขี่หรือ feeling การขับขี่เนี่ย ต่างไปจากเดิมเยอะนะครับ รูปแบบการออกแบบทั้งหมดเนี่ย ต่างจากเดิมนะครับ บางคนหน้ามีลายเส้นมีความเป็นเหลี่ยมมากขึ้นนะครับชิวหน้าสั้นลงนะครับ สั้นลงเนี่ยข้อดีก็คือเวลาเราขี่ในทางออฟโรดเนี่ยนะครับเราสามารถเวลาที่เรายืนขี่หรือเรานั่งขี่เนี่ยเราสามารถโฟกัสเส้นทางได้ชัดนะครับเพราะว่าการมองเราเนี่ยเรามองเส้นทางได้ชัดขึ้นนะครับเคลียร์ขึ้นนะครับ ตัวรถที่แคบนะครับแคบ แคบลง นะครับ ก็คือเวลายืนเนี่ยช่วงขาเนี่ยเราจะสามารถ หนีบรถได้กระชับขึ้นนะครับท้ายนะครับโล่งมากเบาสบายนะครับดูแล้ว น่าเอาไปขี่ลุยนะครับ ความสูงนะครับความสูงเนี่ย ถ้าเราเทียบกับ แอล หนึ่ง เนี่ยก็ เตี้ยลงมานิดนึงนะครับแต่นะครับมันมีคำว่าแต่นะครับ เรา สามารถขี่ได้ คือถ้าโดยมาตรฐานแล้วผมเอาตัวผมเป็นมาตรฐานเนี่ยผมก็คิดว่าคนที่ขี่ ขี่ขนาดผมเนี่ยเอารถที่ไปเทสเนี่ย หนัก หนักกว่าผมขี่ไหมก็ก็คงมีแต่ว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าใช้งานทั่วๆไปเนี่ยกล้าการันตีเลยว่าพอต่อการใช้งานแน่นอนไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือออนโรดนะครับความสูงแค่นี้พอแน่นอนนะครับเหลือมากๆนะครับเครื่องยนต์ที่มีปริมาตรความจุของกระบอกสูบเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็ มีผลต่ออัตราเร่งนะครับก็ดีขึ้นแน่นอนนะครับท่อไอเสียใหม่มีระบบวาล์วนะครับในรอบต่ำและรอบสูง นะครับ ระบบหน้าจอ ใหม่ล้ำมากๆนะครับแต่นะครับก็เวลาที่เราจะขี่ก็อาจจะต้องใช้เวลาเตรียมตัวนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะออกรถก็อาจจะต้องมีเซต นะครับค่าต่างๆให้เหมาะสมกับการขี่
ก็ต้องขอขอบคุณพี่เล่ไบเลนไว้นะที่นี้ด้วยนะครับผมที่มาร่วมทดสอบพิเศษแล้วก็ให้ข้อมูลอันมีค่ามากๆกับเรานะครับ ขอบคุณมากครับพี่เล่ครับครับ ครับและนั่นก็เป็นบทสรุปบททดสอบรีวิวเจ้า Honda CRF หนึ่งพันร้อย L Africa Twin ตัวใหม่นะครับที่เปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมดที่ Honda ได้บอกว่าเรียกว่า All New เลยนะครับ ก็เป็นบททดสอบ สั้นๆนะครับที่เรามีมาให้ในเทปนี้นะครับ ก็อยากจะสรุปไว้อีกครั้งนึงครับว่าเจ้า Honda Africa Twin เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหมาะกับมือทุกระดับเลยทีเดียวที่อยากจะมาลองขับในรถ Adventure ใหญ่ๆนะครับ เพราะว่ามันก็สามารถ control ได้ไม่ ไม่ยากนักนะครับ แล้วก็สามารถรองรับทักคนที่มีทักษะสูงๆได้อย่างสบายเลยนะครับผมก็จะมีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่อย่างอาจารย์เล่บอกไปที่ที่ตรงกับใจผมเหมือนกันนะครับอย่างหลังจากที่ผมได้ขี่ไปแล้วก็เรื่องเรื่องทางหน้าจอ display ที่เป็น ที เอฟ ที ที่มีเวลาเปิดสตาร์ทเครื่องใหม่เนี่ยจะมีความช้าหน่วงไปหน่อยนึงก่อนที่จะใช้งานนะครับ ตรงนั้นผมก็หวังว่าอนาคตครับ Honda น่าจะมีตัวเฟิร์มแวร์เข้ามาจัดการระบบนี้ให้มันเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ถ้าให้ผมดูเนี่ยเจ้าเรือนไมล์ชุดนี้หรืออะไรชุดนี้หรือตัวเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์ชุดนี้น่าจะมาจากเจ้าตัวท็อปของ Honda เลยนั่นนั่นก็คือ Honda Goldwing นะครับก็หวังว่าจะมีเฟิร์มแวร์เข้ามาแก้ตัวนี้นอกนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมว่าสมเหตุสมผลสมราคาและเป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็น Adventure Touring อย่างแท้จริงอย่างคอนเซปต์ของเขานะครับก็คือ True Adventure ครับ สำหรับ Honda Africa Twin นะครับเจ้าตัว DCT นี้ราคาขายก็จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็เจ้าตัวเกียร์ธรรมดา MT ก็จะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ไปลองทดสอบขับขี่ลองคล่อมลองขี่ดูได้นะครับที่โชว์รูม Honda Big Wing ทั่วประเทศนะครับผมรายละเอียดทั้งหมดนะครับโดยละเอียดเลยข้อมูลเทคนิคต่างๆ ผมจะเขียนไว้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Motor Emotion Thailand ดอท คอม นะครับก็อยากให้ไปกดอ่านกันหรือมีลิงก์ข้างล่างผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับก็เข้าไปอ่านโดยละเอียดกันได้อีกทีหนึ่งที่นั่นนะครับสำหรับครั้งนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางไบเลนพัทยานะครับก็ เป็นสำนักขายอุปกรณ์ตกแต่งรถ Enduro Big Enduro Adventure ต่างๆนะครับรวมถึง setting ระบบต่างๆของตัวรถนะครับก็มา มาใช้บริการกันได้มาหาของตกแต่งกันได้นะครับจิ้มใน Google Map กันได้เลยว่าไบเลนพัทยามาตาม Google Map มาเลยครับก็จะเจอเลย แล้วก็ขอขอบคุณชุดขับขี่เลฟอิดนะครับรวมถึงหมวก Carlsberg X-Track นะครับจาก Panda Rider ทั้งสองสาขานะครับทั้งเกษตรนวมินทร์แล้วก็ทางพระรามห้านะครับสุดท้ายเลยก็คือขอขอบคุณบริษัท เอ พี Honda จำกัด แล้วก็ Honda Big Bike Excite the World นะครับที่เอื้อเฟื้อรถทดสอบทั้งสองคันนี้ให้เราแบบซิงๆเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมติดตามกันครับครั้งหน้าผมจะไปขี่รถอะไรไปทดสอบรุ่นอะไรอีกก็ติดตามกันครับผมสวัสดีครับ